ค่อยๆเพชรจับผู้แห่ง
กราบสบายดีเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
มันเหนียวใส่แล้ว
สบายดียามแลงๆเด้อ
มันเหนียวใส่นี้แล้ว
วันนี้ก็ข้าวคั่วคือเก่าจ้ะพี่น้องตอนนี้กำลังสวยข้าว สวยข้าวข้าวเหนียว แล้วเราก็ สิมาเฮ็ด
โอ้ยลูกเอ้ยเปียกเลย
อาหารแลงมื้อนี้สิป่นเห็ดไข่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดไข่ซื้อมาจากตลาดอย่าเฮ็ด
เด้ซ่ามา
อย่าลินดังไรน้ำนะมันเข่าเสียงอันนี้แม่น
จำตรง
สวยเขาแล้วเราก็จะมาล้างเห็ด ล้างเห็ด ล้างเห็ดเอาไปจี้จ้า จ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ใช่ไม่ใช่ บาท ตักงอหายแล้ว ตักงอเอา
ข้าวสุกเป็นที่เรียบร้อย
เอา
ก็จะมาล้างเห็ดจ้าพี่น้อง เห็ดไข่แม่เขาซื้อมาจากตลาดเด้อ
ความสนั่น
นี่จ้าดอกอะ อยากเผาเผาเติบเลยพี่น้อง เราก็จะมาล้างล้างแม่นอัน
เลย
เอาน้ำเกลือ
เยอะ
น้ำเกลือเส เอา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 ปูไปข้างใส่ปูข้างใส่เตาปู เฮ็ดกับบ่ค่อยอยากมีเลยเลยพี่น้องเพราะว่า ฝนกับบ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะฝนก็หยุดไปเป็นช่วงโดนเติบ โน
น้ามาหายก็ได้นั่งนั่งนั่ง
เราก็จะล้างแล้วก็จะเอาไปจี้เอาไปปิ้งป่นกินแลงจ้า กินกับมะกะทินอ่อน เก็บมะกะทินมาจะไปเหมียนใส่เลย ขายได้แล้วก็ซื้อกินพี่น้อง เพอเพอกับเงินที่ขายนั้นซื้อก็บ่พอ เดี๋ยวนี้แฮงมีแต่แนวแพงๆเงินก็ เงินกีบก็อ่อนค่าแฮง ใบเตย ใบเตย มาเอาเสือตัวนี้ออกให้แน่น่ะ เสือที่อันเสือตัวโน่ไง มันบังไฟมันแบบแบบแมบแมบอยู่มันบังดอกไฟ ล้างใส่น้ำเกลือพี่น้องเอาน้ำเอาเกลือใส่ เสือนะปลดลงแน่นะ
เปียก
เอาก็เอาเกลือใส่มันก็สิล้างออกง่ายเห็นบ่ <laughs> ใบเตยบังไฟ
เป็นเรื่อง
ปลดลง
เลย ไม่
ลงลง <laughs> ดอกไฟส่องมา นี่พี่น้องดอกจูมงามๆมีเทิงจูมมีเทิงบานมีเทิงเถา อยากเถาเลย ผู้ขายเพิ่นก็ได้ธงเดียวนี่เลยพี่น้อง ได้กองเดียวในราคาสามพันกีบเป็นเงินบาทกะ คู่มือนี้เงินบาทเนาะเงินกีบก็อ่อนค่าแห้งกะ ประมาณสามสิบบาทนี่แหละสามสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง พอดีป่นหนึ่งมือในดอกนี่ฟาดคูเลย นี่จ้าเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ นี่ ดอกมาเริ่มเลย ล้างสองน้ำ เราก็จะเอาไปจี ขู หลังจากมาแต่ตลาดประมาณ ดาวมาแต่ตลาดประมาณ หาโมงแรงพี่น้อง มากะ มาแต่ตลาดเอาของที่เราซื้อไว้ มาไว้แล้วเรากะ ไปส่งเขา โน ใช่ว่ายังลูกเอ้ย น่ะน้องกระด้ำโลด เราก็ไปส่งเขาส่งห้ำให้ลูกค้า หลังจากมาได้ส่งเขาแล้วเราก็มาเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมู
วันตูจะ
เราก็มาหนึ่งข้าวเฮ็ดกินข้าวมื้อนี้กะเฮามาได้ส่งข้าวค่ำกับคุณแม่คุณแม่ <laughs> คุณแม่อัน ตู้หรือว่าเพิ่นอันนั่งอันนั้นมันจะเป็นลูกกิ้งพี่เนาะ เป็นเขาเอิ้นอีหยังรถว่ารถเข็นก็บ่แม่นมันสิ เป็นต่ำๆดอกแล้วเรานั่งแล้วมันก็จะเป็นตีนมันจะเป็นลูกกิ้งแล้วก็ตูดไป เราก็ใส่มือนะตูดตูดไป ตูดมาหนึ่งข้าว <laughs> ดังไพ่ดังไพ่แล้วก็ให้น้องใบเตยเป็นคนอันเสิร์ฟข้าวหรือว่าเอาน้ำใส่หม้อนึ่งให้ เพราะว่าเพิ่นก็ดาวมาค่ำเนาะบางมื้อเพิ่นก็ลิตนลูก ค่ำมืดตื่นตาแล้วยังบ่ได้มาเพิ่นก็งุมมาดังไผ่หนึ่งข้าวข้างหม้อข้าวไว้ให้เฮา
แล้วเสียจะกินทำไม
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็บ่มีขาเนาะเพิ่น บ่มีขาข้างหนึ่งเด้อจ้าคุณแม่เอ้ย ว่าอยากหาซื้อ หาอันขาเทียมให้เพิ่นอยู่ ยังทันละ ปรึกษาตกลงกันกับซุมอ้ายซุมอันพวกอัน พี่ชายของดาว อยากได้ขาเทียมให้คุณแม่อยู่จ้าพอได้ให้เพิ่นย่างเนาะ เพิ่นบ่มีขาข้างหนึ่ง เพิ่นตัดขามาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วพี่น้องเพิ่นเป็นเบาหวานเบาหวาน เบาหวานแหละขาเปื่อยก็เลยได้ตัดขา ข้างหนึ่งถิ่มถ้าบ่ตัดมันก็จะลามไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นแห้งเนาะ ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะจ้ะแต่เพิ่นก็ ยัง ซอยตัวเองได้มะนาวลิ้นน้ำเพิ่นก็ยังอัน ซอยเรือตัวเองได้อยู่เพราะว่ามีแนว ตูดพอได้ไปอยู่เพราะมีแนวหนังแนวตูดเดี๋ยวเราจะมาปิ้งเฮ็ดจ้ะ มะนาวอย่าเห็ดลูก แม่สิเปียก เอาไม่แส่อยู่ไสไม่แส่เอาไม่แส่มา เอาไม่แส่มาเด้อคนเบาบ่พังนี่เด้อ ไปเบาบ่พังเลยกินไม่แส่เด้อ
มา
พังบ่ ฟังอยู่บ่ น้องมะนาวอาบน้ำ บางมื้อลูก ไปหาส่งเขาค่ำมืด คุณแม่เพิ่นกา มางุมดังพื้นดังไฟข้างหม้อข้าวให้แล้วนี่จ้า เห็ดงามๆที่เฮาล้าง
แม่มึงก็
แล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาก็จะมาปิ้งจ้ะพี่น้อง
ไม่รักเรา เด็กไทย
เทพไทยน้องมะนาววะเห็ดไข่จ้าลูก
ไม่ใช่จ้ะ
จ้าเห็ดไข่จ้า ปิ้งเห็ดไข่ป่นเด้อจ้าป้าลุง
ไปดูไปด
สบายดีป้าลุงอีหล่าอีหล่าอาบน้ำอีหล่าถ้าเราใส่สุดอีหล่าเขากองไม่ได้นะ
ู
อีหล่าเขากองบ่ได้เด้ อีหล่าต้องไปใส่เสื้อผ้าก่อน
บ่
เอ้า หุ้ยบ่ น้องมะนาว อาหารแลงวันนี้ป่นเห็ดไข่ เห็ดไข่ก็ไม่รู้ <laughs> ไก่จะสุกแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดไข่ปิ้งเห็ดไข่หอมๆจ้า อาหารตามฤดูกาล หอมกุ้มๆเลยจ้ะพี่น้องป่นแซ่บๆเอาข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำจ้า กลิ่นหอมโซยมาเลย ตอนนี้เห็ดก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาทำการป่นเลยจ้านี่เตรียมโคกเตรียมสากไว้เรียบร้อยอันนี้จะเป็นเกลือเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะตำ เดี๋ยวเราจะมาตำ ตำผักพริกกับหัวหอมก่อนแล้วเราจะสิมาตำเห็ด เลยจ้า เอาลงบด นี่ ชึบ แล้วเราก็จะมาตำเห็ด แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ป่นเห็ดไข่แซ่บๆจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน นี่จ้า ตอนนี้แนวกินเฮากะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานจ้า นี่ก็สิมีโอ้ย มีหมักกะทินอ่อนนะพี่น้อง โอ้ยน้ำย่อย หมักกะทินอ่อนเมียง ป่นเห็ดไข่จ้ะหมักกะทิน นี่จ้า ป่นเห็ดไข่เมียงหมักกะทินอ่อนแซ่บๆมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวฝีมือดาวเองจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ โอ้ย ยังยังบัดนี้ยังบวงยังอีหยังแล้วเราก็จะยอไปกินเลยจ้า โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำนี้ก่อนเด้อจ้า ดาวอันสิบ่ได้ถ่ายตอนกินเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าวุ่นวายแฮงเนาะ จากลูกจากหลานน้องมะนาวแน่ เราก็สิบ่ได้ถ่ายตอนกินเด้อจ้าพี่น้อง โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อบ๊ายบายเด้อ